ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เส้นชัยครับไม่มาก็ต้องไปหามันครับ รางวัลครับมีไว้ให้คนตั้งใจครับขวากหนามครับ ทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปครับ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาให้ได้ครับท่านผู้ชมครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มของเราครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพบมาเจอกันอีกครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ladder หรือว่าคำสั่งนะครับเป็นคำสั่งสำคัญครับท่านผู้ชมครับเป็นคำสั่งที่ใช้ ในการตั้ง scaling เหมือนเดิมครับของโปรแกรม S7 300 ครับท่านผู้ชมครับครับสำหรับวัตถุประสงค์ครับในการทำคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์ครับแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจครับท่านผู้ชมครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจแล้วก็เป็น guideline ให้นักเรียนนักศึกษาได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับในการเรียนการสอนครับท่านผู้ชมครับรับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องคำสั่งเกี่ยวกับการตั้ง scaling เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับเราจะไปถึงขั้น นำไปใช้งานจริงครับก็คือเกือบจะเป็น ขั้น advance แล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือตั้ง scaling แล้วก็นำค่าที่ได้ไปควบคุมมอเตอร์หรือว่าไปใช้ควบคุม conveyor ต่างๆของเครื่องจักรครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เกี่ยวกับ การนำไปใช้งานครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับยุคนี้เป็นยุคโควิดครับท่านผู้ชมครับขอนอกเรื่องนิดนึงครับเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตค่อนข้างยุ่งยากลำบากครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาว่ากันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับการ เขียน ladder ชุดคำสั่งที่จะนำไปใช้ตั้ง scaling ครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะใช้โน้ตบุ๊กของ รุ่นกระต่ายครับท่านผู้ชมครับนี่รุ่นกระต่ายครับอันนี้เป็นรุ่นเต่าครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เครื่องนี้เป็นรุ่นเต่าครับนี่ครับรุ่นเต่าครับเครื่องนี้ครับอันนี้เป็นเครื่องรุ่นกระต่ายครับท่านผู้ชมครับจะมาดูกันว่า เขียน ladder หรือว่าเขียนโปรแกรมคำสั่ง PLC S7 300 นี้จะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับEP นี้หรือคลิปนี้เราจะใช้เครื่องกระต่ายเขียนนะครับ ระหว่าง Core i5 ของ Intel นะครับก็คือจะเป็นรุ่นกระต่ายนะครับเสร็จแล้วอันนี้จะเป็น AMD ครับรุ่น 10 ปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ AMD 10 ปีที่แล้วกับรุ่นกระต่ายครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ ไล่เรียงเขียนโปรแกรมให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราเข้าเรื่องกันเลยครับท่านผู้ชมครับ รับในส่วนนี้จะเป็น ladder นะครับท่านผู้ชมครับ ladder นี้จะแยกเป็น2ผมจะใช้สวิตช์2ตัวครับท่านผู้ชมครับจะใช้สวิตช์ตัวนี้ครับสับ เลือกว่าจะใช้ ladder ตัวไหนครับ ladder 1หรือ ladder 2ครับท่านผู้ชมครับ โดยการเลือกสวิตช์เอาครับคำสั่งมาจาก M10 ครับมา convert ครับ convert เสร็จแล้วมาผ่านสวิตช์ครับผ่านสวิตช์แล้วเพื่อจะนำค่าไปบวกหรือว่านำค่ามาคูณครับอันนี้เป็นค่าคูณนะครับ ไอ้ ladder ที่2นี่คือคูณ แล้วก็ไปหารแล้วก็มาบวก ladder ที่1ก็คือมาบวกและมาหารนะครับตอนนี้ ladder ที่1เนี่ยครับผม เอาค่าที่ได้นะครับมาตั้งสเกลไว้แล้วครับที่สเกลนี้ครับ เอาค่ามาที่ได้มาตั้งสเกลแล้วครับเป็นค่า real ครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเหลือ ladder นี้ครับเขียวๆนะครับยังไม่ได้ทำการตั้งสเกลครับเดี๋ยวผมจะทำการ create ladder ท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามนะครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมว่าไม่รู้จะใช้เวลานานหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ครับลองดูครับในส่วน ladder นี้ก็คือจะเป็น คำสั่ง คูณเสร็จแล้วมาหารนะครับแล้วมาบวกครับเดี๋ยวก็จะเอาไป convert ครับ convert ค่า integer เป็น double integer ครับเสร็จแล้ว double integer เป็นค่า real ครับเหมือนตัวอย่างนี้ครับเราจะทำตัวอย่างนี้อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นคำสั่ง convert ครับ convert ค่า integer ให้เป็น ค่า real ครับท่านผู้ชมครับ การ convert จำนวนเต็มไม่เป็นค่าจริงครับ โปรดติดตามครับท่านผู้ชมครับ ครับว่ากันเลยครับท่านผู้ชมครับตั้งกล้องให้ตรงนิดนึงครับท่านผู้ชมครับครับเอาเลยครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเพื่อความรวดเร็วครับ จะทำทันหรือไม่ครับโปรดติดตามครับ นะครับ off มายังครับท่านผู้ชมครับ off ไปแล้วครับ off แล้วตั้ง scaling เลยครับ insert network ครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเราไปที่ไหนครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องไปที่ library ครับ library อยู่ไหนครับท่านผู้ชมครับหน้า library ครับ library library ครับ library อยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตั้ง scaling convert ครับโอเคครับมาแล้วครับ ปึ๊บนะครับท่านผู้ชมครับ106ครับ yes อันนี้ unscaling unscaling ครับท่านผู้ชมครับ unscaling น่าจะใช่แล้วครับ เสร็จแล้วเราใส่ค่าอะไรไปนะครับใส่ i ครับ ใส่เลียนแบบตัวอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับตัวอย่างนี้เลยครับ i 32.0ครับ i 32ครับ จุด0ครับ enter ครับ enter ไม่ไปครับท่านผู้ชมครับกลับมาตอนนี้ครับเสร็จแล้วใส่ค่า0ครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ0จุดครับ1 2 3 4 5 enter ครับท่านผู้ชมครับ เปิดครับ เสร็จแล้วใส่ค่า100ครับท่านผู้ชมครับ1จุดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วค่านี้มาจากไหนครับท่านผู้ชมครับอันนี้ใส่ค่า PQW ครับ PQW 306ครับท่านผู้ชมครับ โอเคมันไม่ดีดนะครับมันไม่เด้งมาครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับ W 41ไปเลยครับ เอาค่ามาเก็บไว้ครับไว้ทำHDMI ครับไว้ ทำจอทัชสกรีนครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ นี่เราได้ scaling มา1ตัวครับท่านผู้ชมครับ scaling ตัวนี้ครับเราจะทำเลียนแบบตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับผมจะ add network มาอีก network หนึ่งครับ ปุ๊บนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ copy ตัวนี้มาได้เลยครับปกติมันจะอยู่นี่ครับมันจะอยู่ในชุดคำสั่งพวกนี้ครับ คำสั่ง integer ท่านผู้ชมครับมันไม่ทำได้2อย่างครับ integer ให้เป็น double integer ท่านผู้ชมครับ นี่ครับตัวนี้ครับ integer double integer ครับเสร็จแล้วเราทำยังไงครับท่านผู้ชมครับ นี่ทำแบบนี้ครับ double click ไปเลยครับมาแล้วครับเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ double integer เป็นค่าเดียวครับทำยังไงครับท่านผู้ชมครับ copy เลยครับอันนี้ copy มาเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกวิธีการหนึ่งครับ copy มาวางนี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ copy มาแล้วครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับเราจะเอาค่า MW 22ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มัน MW 20ของสเกลตัวที่1เสร็จแล้ว MW 22เป็น scaling ตัวที่2ของเราครับ MW 22ครับ MW 22 Enter ครับ Enter ครับออกยังไงครับ ออกเป็น Double Integer ครับ MD ครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็น Double นะต้องเป็น MD ครับ MD 3ครับ3ไม่เอาดีกว่าเอา MD 7ท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ทำการ create ladder ค่อนข้างจะเสร็จแล้วครับไม่มี alarm ครับถ้ามี alarm มันจะเป็นฟอสีแดงขึ้นมาครับ เมื่อทำการ create เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับตามรูปครับนี่ครับ create ครับ เอาค่า integer ให้ มา convert ครับก็คือ MW 22 convert ค่า integer เป็น double integer เสร็จแล้วทำ double integer เป็นค่า real ครับ ครับ ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับไล่ step ตามนี้เลยครับเราจะบิดสวิตช์ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเลือกสวิตช์เอาครับ สวิตช์มาจากนี่ครับสวิตช์นี่ครับ1 2นี่ครับ ladder ที่ 1 ก็จะเป็น ชุดคำสั่งแรกครับ ladder ที่2ชุดคำสั่งที่2นะครับนะครับ ladder ที่ 2 นี้คือทำการคูณครับเอาค่ามาคูณกันเสร็จแล้วมาหารนะครับ เสร็จแล้วมาบวกครับบวกเสร็จแล้วไป convert ครับ ประมาณนี้นะครับหลักการนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเราจะทำการ save ครับ ครับท่านผู้ชมครับ save ครับ save เสร็จแล้วทำการ ดาวน์โหลดครับนี่ครับ ดาวน์โหลดนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับหน้าดาวน์โหลดครับครับ เสร็จแล้วออนไลน์เลยครับท่านผู้ชมครับออนไลน์ดูครับ ออนไลน์ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยว reset นะมันนิดนึงครับท่านผู้ชมครับนะครับ reset ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ มายังครับ ค่ามันมายังครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ออกแล้วแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ MD9 ครับท่านผู้ชมนี่ครับมาดูตรงนี้กันเลยครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับนี่ไงครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ครับ13แล้วครับท่าน14ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ MW 22มาแล้วครับ มาแล้วครับค่าก็มาลงตรงนี้ครับท่านผู้ชม15ครับนี่16เลยครับนี่16เห็นไหมครับนี่ scaling ครับเราเทียบสเกลเหมือนเดิมครับหลักการก็มาออก PQW 306 ไอ้ PQW นี้เราเอาสัญญาณนี้ออกไปได้เลยครับ สัญญาณนี้ไปขับอินเวอร์เตอร์ครับท่านผู้ชมครับตามรูปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับคือหลักการครับหลักการคร่าวๆในการ create ladder ท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าข้องใจหรือสงสัยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาค่อนข้างจะไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะสับสวิตช์นะครับท่านผู้ชมครับอธิบายท่านผู้ชมเข้าใจอีกนิดนึงครับตอนนี้มันเลือกสวิตช์ตัวนี้อยู่ครับ ladder ที่2ครับเดี๋ยวสับสวิตช์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสับสวิตช์ครับท่านผู้ชมครับสับสวิตช์ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสวิตช์มันนะครับสับเลยครับเดี๋ยวผมจะสับเลยครับ เห็นไหมดังแก๊กนะครับมันจะใช้ ladder ตัวที่1นะครับ ladder 1ครับ ladder 1ก็จะเป็นตัวนี้ครับครับ scaling ของชุดนี้ครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ นี่มาแล้วครับนี่ครับเข้ามา45ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ladder นี้ครับ น่าจะเข้าใจครับท่านผู้ชมครับนะ มายังครับนี่ครับ42 48แล้วครับ48แล้วครับ48ตัวนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่48 49เลยครับมาจากนี่ครับ นี่ครับ ค่านี้ก็คือมาทำการก็เรียกว่า มาทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครับ เปลี่ยนแปลงรูปแบบข้อมูลนะครับเพื่อจะให้เป็นค่า real ค่า real คือค่าที่นำไปใช้งานจริงครับท่านผู้ชมครับครับนี่คือหลักการนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาค่า0 ถึง 10 โวลต์เพียวๆมา ใช้งานนี่ครับยังไม่ได้ครับมันอนาล็อก0 ถึง 10 โวลต์จะเป็นรูปแบบของ Word ครับ ท่านผู้ชมครับโอเคครับผมก็น่าจะพูดเยอะไปแล้วครับ ยังไงมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กด Subscribe มะกรูดมะนาวครับกดติดตามให้ด้วยครับสำหรับช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มของเราครับ ครับสวัสดีครับสำหรับการติดตามรับชมครับ